สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พบกับช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม ต้นไม้ที่ตลาดเซวันโคราชเช่นเดิมนะครับ วันนี้มาชมร้าน บอนไซกันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ก็ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับ
ติดต่อก็ที่ add ไลน์ได้นะครับ ที่เบอร์ 0814353634
ครับ ชื่อสวนชื่อเพจด้วยครับ
เพจก็บอนไซเขื่อนเขาครับ
ครับ
เฟซบุ๊กก็ใช้ชื่อผมนพพรมูลศรีแก้วภาษาไทย
ครับ
พิมพ์เข้าไปเลย
สามารถ ทักไปที่เพจหรือทักไปที่ Facebook ก็ได้นะครับ
ครับผม
หรือ add ไลน์ก็ได้นะครับ
ครับผม
วันนี้มีอะไรมาให้ชมบ้างครับสวยๆแต่ว่า
วันนี้ผมก็มีเริ่มจากอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ผมเอามาที่ตลาดก็จะมีลวดครับ
อุปกรณ์
ลวดนี้ก็จะมีตั้งแต่เบอร์ 1.5 ถึงเบอร์ 3 ครับ
ครับ ครับ
วันนี้เขาจะทำไว้ม้วนละ50 บาท
หมดละ50 บาทนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ
คือม้วนละ50 บาททุกอันเลยนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเบอร์ใหญ่หน่อยมันก็จะได้น้อยเมตรหน่อย
ครับ อ๋ออันนี้คือ 1.5 นะครับจะเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับ
ครับผม มี 1.5 มี 2 มี 2.5 มี 3 ครับที่
ครับ
ผมเอามา
ขึ้นอยู่กับ ไซส์ที่ลูกค้าชอบนะครับ ว่าแบบไหนนะครับ
ครับ ทำราคาเดียวหมดเลยครับ
ครับ
ถ้าเกิดมาที่ตลาดผมจะมีดินมาบริการครับ ดินนี่คือเป็นดินที่ผสมแล้ว คืออย่างลูกค้ามาสามารถเอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องไปผสมเอง
ครับ
คือใช้ได้เลย แล้วก็มี
วันนี้ ราคาเท่าไหร่ครับที่ถ้า อันนี้ส่งไม่ได้นะครับ
อันนี้ไม่ได้ส่งครับก็เกิดเป็นดิน
อันนี้ไม่ได้ส่งนะครับ
แต่ถ้าเกิดซื้อต้นไม้อะไรด้วยก็อาจจะก็คุยกันได้ครับ
ครับ
ถ้าเกิดสั่งดินโดยตรงเนี่ยก็คือไม่ได้ส่งครับ อันนี้ขายเอามาบริการที่ตลาดเน้นบริการที่ตลาดก็คือตัวนี้อยู่ที่25
ครับ
บาท
25 บาทนะครับ
ครับผมแล้วก็จะมีหิน ตัวนี้ผมก็ทำแท่นตั้งมาครับ เพื่อบางคนเอาไปเกาะหินไปทำสวนทำอะไรคือมันก็ใช้ได้หมดเลยครับ
ครับ
อันนี้คือก้อนละ60 บาท
60 บาทเนี่ยตอนนี้คือส่งไม่ได้ใช่ไหมครับ
สองก้อน หินก็เอาจริงๆก็ ส่งเลยนะครับหิน
ส่งได้ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ก็หนักอยู่นะครับก็ค่าส่งตาม ค่าส่งยังไงครับถ้าอย่างนี้
ถ้าส่งหินเลยก็คงจะเป็นประมาณ80ขึ้นไปครับ 80 ถึง 100
80 บาทขึ้นไปนะครับต้นไม้ก็เช่นกันใช่ไหมครับ
เช่นกันต้นไม้เช่นกันครับ
ราคาเริ่มต้นที่80 บาทนะครับค่าส่ง
ก็มันก็ต้นไม้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ที่กระถางครับเพราะเกิดมันไม่ใหญ่เล็กๆหน่อยก็อาจจะ60 บาท70 บาทได้
ครับ
อันนี้ทักเข้ามาคุยได้ครับรายละเอียด
อันนี้ชื่อครับมา
แล้วก็ อันนี้จะเป็นโมกเวียดนามครับ
โมเวียดนามนะครับ
ตัวนี้จะมีดอกก็ดอกสีขาว
อันนี้คือเขายอดใหม่เขาจะเป็นสีนี้เลยใช่ไหมครับ
ถ้าผมมันจะยอดแตกออกมามันจะออกเป็นสีเขียวอ่อนๆนี้ครับ
ครับ
เขียวอ่อนๆอย่างเงี้ยเราอีกหน่อยมันก็จะเป็นเข้มเอง เดี๋ยวมีเข้มสีเขียวเข้ม
อ๋อ มีดอกเหมือนกัน
มีดอกครับดอกสีขาว
ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมสวยสวยนะครับ
ครับ
คือแต่งรากเรียบร้อยแต่งใบ
อันนี้อยู่ที่ 60 บาทครับ
60 บาทนะครับ ราคาดีมาก
ครับผม แล้วก็จะมีมะขามเพาะเมล็ดครับ มะขามเพาะเมล็ดตัวนี้ผมก็เพาะมาประมาณ2 ปี
2 ปีพร้อมดัดแล้วก็ให้ลูกค้าไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับตอนนี้ส่งง่ายด้วยเนาะครับพี่
ครับตัวนี้ ใช่ครับตัวนี้อยู่ที่150 บาท
150 บาท
ถามไหมนะครับ
ชมได้นะครับ
ครับผม หยิบดูได้นะครับ
อันนี้คือ150 บาททุกต้นไหมครับ
ใช่ครับทุกต้นเลยครับ
ราคาดีนะครับกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ 2 ปี
อันนี้ผมดัดบิดไว้อย่างลูกค้าเอาไปก็อาจจะไปทำเพิ่มเติมได้ไปอะไรได้ครับ
ครับ
ไปดัดเอง แล้วผมก็จะมีเชอรี่แคระครับ เชอรี่แคระนี่ผมก็มีการท
สวยมาก
ดกิ่งทดอะไรทำแบบให้เป็นแบบพุ่มป่าครับ
ครับ
พุ่มป่าแบบว่ายกโคนรากให้เห็นราก ตัวนี้มันกำลังดอกออกดอกแล้วครับดอกมีสีชมพูตามนี้เลย เอาทั้งปีครับตัวนี้ก็คือกระถางละ80 บาท
80 บาทนะครับมีหลายทรงหลายไซส์สามารถ
ครับผม
add ไลน์มาดูฟอร์มได้นะครับมีหลายแบบให้เลือกนะครับ
อยู่ที่สวนก็ยังมีนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีกระถางจิ๋วครับกระถางจิ๋วก็จะมีโพ กระถางอย่างนี้ผมก็ขายอยู่ที่230แล้วก็จะมีข้าวตอกพระร่วงครับตัวนี้จะมีดอกนะดอกสีขาวตัวนี้อยู่ที่200
ครับ
บาท
200 บาทนะครับ
ตัวนี้ก็เป็นต้นไทรครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่200 บาท
200 บาทครับ
แล้วก็จะมีกลุ่มโพฮาวายตัวนี้ครับกลุ่มโพฮาวายอันนี้ผมขายอยู่ที่กระถางละ150
ครับ
ตัวนี้ก็คือบวยน้ำนะครับตัวนี้อยู่ที่150 บาท
150 บาทนะครับ
มีอยู่3กระถางวันนี้เอามาครับ
นี่นะครับมี2แบบนะครับก็คือสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็แบบกลมนะครับ
วงกลมครับแล้วก็มีระบบโขดครับอยู่ที่150กระถางละ 150มีเชอรี่แคะตัวนี้อยู่ที่150แล้วก็มีเมเปิลครับเมเปิลตัวนี้อยู่ที่750เป็นทรงตก
ครับ
กึ่งตกกระถางเหมือนเอี้ยวเหมือนกับเอ็นชายครับ
ตัวนี้750ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
750 บาทนะครับแล้วก็มีตัวนี้นะ
ตัวนี้ก็อยู่ที่750เช่นกันครับเป็นโพฮาวาย
โอฮาวาย
ก็มีเชอรี่แค่2ต้นนี้
อันนี้ราคาอยู่ที่500 บาทใช่ไหมครับ
500 บาทแล้วก็ตัวนี้อยู่ที่2,300
2,300 ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ
แต่ตัวนี้ใหญ่แล้วก็จะมีช้อนเงินช้อนทอง กระถางละ 1,000 ครับเอามา2กระถาง
ช้อนเงินช้อนทอง 1,000 บาทนะครับ
แล้วก็จะมีเข็มหน้าครับ
เข็มหน้า
เข็มหน้าจะมีกระถาง500แล้วก็650เป็นก่อหินนะครับ แล้วก็จะมีแบบนี้ครับข้างล่างที่เป็นแต่งหินตัวนี้อยู่ที่ 350
ตัวนี้เพม ตัวนี้350
ครับผม
อันนี้400ไหมครับพี่อันนี้
ใช่ครับตัวนี้มันพอดีแปะปากป้ายผิดครับ
อ๋อ ครับตัวนี้คือ 350
ตัวนี้ครับ ตัวนี้ 280
ตัวนี้ 280นะครับเนื่องจากไม่มีหินถูกไหมครับ
ครับผม
สวยมาก
แต่ตัวนี้ก็อยู่ที่
ตัวนี้
350เป็นพิมพ์หน้าด่าง
เข็มหน้าด่างนะครับ350 บาทนะครับ
อันนี้เป็นโมกแคะครับ โมกแคะตัวนี้อยู่ที่380
โมแค่380 บาทแล้วก็
เบี้ยเศรษฐีอยู่ที่ 350ครับทั้งสอง
เบี้ยเศรษฐี 350
กระถางกระถางละ350นะ
ครับอาจจะเสียงเบานิดนึงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไมค์หมดแบตนะครับ <laughs> เราก็จะมีตัวไหนอีกนะครับพี่
แล้วก็จะมีม่วงเจริญม่วงเจริญนี่มีกระถาง 1,500 กับกระถาง 1,800
1,500 กับ 1,800 โอ้ 1,800 คือสวยมากนะครับตัวนี้อายุประมาณกี่ปีครับ
อันตรง 1,500 800ประมาณ3 ปีกว่า
3 ปีนะครับตัวนี้ก็ไล่ๆกัน2 ปี
ตอนนี้หลัก2 ปี 2 ปีกว่า ต่างกันประมาณเกือบปีอะประมาณปีนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็จะมี เข็มหน้าครับราคา750ที่นี้จะเป็นแบบทำโครงสร้างครับ
ครับ
แบบดัดตัวนี้จะเป็นแบบเกาะหินอยู่ที่ปล่อยแค่680แล้วก็จะมีเชอรี่แคะครับกระถางละ350
ราคาดีมาก 350 บาทนะครับมี2กระถางใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่เอามา
350 บาท
แล้วก็จะมีมาสั่งวันนี้กระถางละ350มีแบบหินกับไม่หินครับแต่ฟอร์มตัวนี้มันจะเป็นฟอร์มดัดใหญ่โครงสร้างใหญ่กว่า
นี่นะครับ
แต่กระถางราคาเท่ากันครับ
350 บาทนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับ
ม่วงเจริญตัวนี้3กระถางตัวนี้จะตกกระถางละ350ครับ
350 บาทนะครับ
ครับผม
ม่วงเจริญดอกสวยนะครับดอกสีม่วงวันนี้ดอกมันยังไม่มีนะใช่ไหมครับพี่
ยัง มันมีมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่ขึ้นครับมันยังไม่มี แล้วตอนนี้ก็จะมีสวนหอมตัวนี้อยู่ที่ 250
สนหอม สวยนะครับยอดสวยมาก
250ตัวนี้นี่ก็เป็นเพมหน้ากระถางละ800ครับเป็นมีกัน2ต้นครับ
เข็มหน้านะครับ800 บาทนะครับ
แล้วตัวนี้ก็จะมีโคครับตัวนี้650ครับ
โป650 บาทนะครับ
ตัวนี้โค7สีราคา650เช่นกัน
ตัวนี้ โป7สี650 บาทนะครับ แล้วก็มีกระสังต้นใหญ่เท่าไหร่ครับ
680ครับ
680 บาทนะครับ
แล้วก็จะมีมุกเจริญอีกต้นหนึ่งครับต้นเล็กไซส์เล็กขึ้นมาตัวนี้ที่800 บาท
800 บาทนะครับ
มันก็มีโมกเวียดนามครับ650ทำแนวสวนผัก แนวสวนครับโมกเวียดนามมีดอกนะดอกสีขาว
สวยนะครับดูแบบร่มรื่นมาก
ครับ
650 บาทนะครับแล้วก็จะมีโพ
โพฮาวายตัวนี้600 บาทข้างในตัวนี้อยู่ที่680
680นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็มีหินอันนี้ก็2ต้น
ครับ
ตัวนี้ต้นหนึ่งนะครับ
ตัวนี้ก็คือเมเปิลครับอยู่ที่600
เมเปิล600 บาทนะครับ
แล้วก็จะมีเชอรี่แคะครับตัวนี้กระถางละ500 บาท
500 บาทนะครับ
ฟอร์มใหญ่หน่อย ฟอร์มดัดครับ
ก็จะมีไม้มาประมาณนี้นะครับ วันนี้ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อนะครับ หาทางร้านได้เลย ก็ร้านอยู่ที่ไหนนะครับ พี่ฝากทางร้าน
อยู่ที่ตลาดด่านเกวียนครับ
ครับ
ต้นไม้ด่านเกวียน ตรงที่แล้วก็ add ไลน์มาก็ได้ครับ add ไลน์ติดต่อที่ เรียกว่าเพจบอนไซเขื่อนเขา
ครับ
เข้ามาทักมาคุยกันได้ครับสอบถามได้
เดี๋ยว มีไม้มีจำนวนด้วยใช่ไหมครับ
ก็มีก็อยู่สวนก็จะพอมีให้ดูอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมา ที่ตลาดก็มาเจอเช่นวัน
ครับมาเดินดูที่เซฟวันมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ท่านใดสนใจ ต้นไม้บอนไซสวยๆนะครับ ก็มาชมได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่
ครับผมครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ